อู้ ทำไงจะมีแบบนี้ครับสั่นแรงๆแบบนี้ ใช้ดีไหมครับสวัสดีครับผม ใช้ดีไหม โอ้ยางแรงเลย ได้การครับ สั่นแรงมากครับ เอช ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ เอส หนึ่งหนึ่งสาม พี ดี โอ้โห อู้ มันต้องรุ่นนี้ นะ เห็นก็ขายอยู่เนี่ยแต่ว่าตู้แอร์เก้าแสนแปด เออ สั่นยางโหดอ่ะ นี่มันต้องรุ่นนี้ เดี๋ยว มันต้องเจอกันครับ อู้ เออสั่นดีสั่นดีครับ สั่นไม่สั่น แตกไม่แตก แหมหยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> โอ้แตกละเอียดเลยดีครับ ถือว่าสั่นแบบ สั่นแบบนี้ได้ใจเลย รถผมมันไม่สั่นแรงขนาดนี้ <laughs> เอาวันนี้มางาน รายวันครับ มางานรายวันต้อง เอา จะมาสายเมื่อเช้าอะ แต่ว่าผมเห็นอยู่ในในกลุ่มนะครับอยู่ในกลุ่มมันก็ขาย แค่ ไม่ถึงล้านนะมั้ง ตู้แอร์ด้วยนะ รถเรายังไม่ได้ทำสีครับ กดน้ำไปก่อน อันนี้ปรับระดับครับ เขาจะส่งงานเร็วๆนี้แล้วมั้ง <laughs> เอ้ยเลยมาช่วยครับงานตัวเองยังไม่เสร็จนะ งานตัวเองยังจะโดนปรับอยู่ วันสองวันนี่แหละ มาหาตั้งนอกกันว่ากี่ขานลำไรมันมันบ่ออกเงินให้เทื่อครับ ปวดหัวครับอบต.
<laughs> ก็เลยแม่งปล่อยแม่งไว้นั่นแหละ <laughs> อ๋ออาจจะบอกว่ามวนครับบุญมึนๆนิดหน่อย ก็อยากจะ ไปทำให้มันเสร็จอยู่หรอกแต่ว่างานทางนี้เอาทางนี้ก่อนเดี๋ยวก็ไปกลับไปเก็บครับ คงอีกไม่นาน อันนี้เห็นเขาทำตั้งแต่ปีใหม่ ไม่ใช่ปีปีเมื่อกี้นะปีที่แล้วนะ ปีหนึ่งแล้วครบปีหนึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลยนะครับ <laughs> อ๋อเอา ทำกันไปสู้กันไปครับ มีงานทำก็ดีแล้ว งานแต่ว่ามีงานเฮ็ดครับ รดน้ำมันก็เวลามันเปียกมันก็ลื่นแล้วดินแบบนี้ มีแต่หินก้อนใหญ่ๆครับโอ้ แล้วรถบดผมนี่สู้ไม่ได้หรอก เอ้าแบบยอมรับตามความเป็นจริงเลยเด้ สู้ไม่ได้เนี่ย แบบนี้ แต่ว่ารถเกรดเขาก็ยังใหม่ๆเหมือนกัน เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี แต่ว่ารถเกรดเขาตายไปแล้ว ดูของผมก่อนห้างๆครับ เออ ไม่ได้ใหม่แกะกล่องมันเขาหรอกแต่ว่าก็แน่ไม่ได้อยู่ของเราไม่ไม่พังหรอก ใช้งานได้ปกติ กับแคทเรา เป็นยี่ห้อที่สู้ตลอดแหละ อาจจะไม่ใหม่แกะกล่องมันเขานะครับน้ำมันเยิ้มไปบ้างเหลือน้ำมันเครื่องสองวันแกลลอน <laughs> ถ้าเป็นเรื่องธรรมดาครับ ว่ารถเก่ามันก็ต้องกินน้ำมันเครื่องไม่ใช่หรอกมันมันรั่วออกซีลข้อหลังครับ แก่สามเทือนเราพันเหลียวพี่น้องยกเครื่องก็มาสามเทือนเลย มีช่างไหนดีๆแก่ผมเนี่ย ซีลข้อหลังครับออกซีลข้อหลัง ซีลข้อหน้าแก่ไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ออกซีลข้อหลัง ไปซื้อซีลข้อหลังจากบริษัทมา เจ็ดพันเลยไม่อยู่เหมือนเดิม ปวดหัวติวเลย อาจจะไม่ใหม่มันเขานะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะอยากได้ใหม่ๆเหมือนกันเลยแต่ราคาแพงซะเลยกันใหม่ๆก็เจ็ดแปดล้านเลยเอาไหนมาซื้อ เอาไซไปซื้อพี่น้องเลย ยากครับ ยงยากกุนไหว้ไพ่กระตา <laughs> แค่แค่นี้ แค่แค่นี้ที่มีอยู่นี่ก็ปวดหัวไปแห้งแล้ว แล้วอันนี้ แม่งต้องไปเจอนี่อีกหลายบานไทย <laughs> อุ้ย เสียจังไดอยากอยากได้ก็เป็นแค่ความอยากได้ครับ คนละคนใจก็บอกกันไม่หลดผมก็อยากได้อยู่ดอกนะครับแต่ว่า ไอเรามันศักยภาพมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ศักยภาพของคนเราไม่เหมือนกันของเขาบริษัทใหญ่เขาก็มีเงินซื้อนะ ไอผมมีปัญญามีซ้ำนี่ก็ พอแห้งแล้วนะครับ หินก็มีแต่หินใหญ่ๆมัน เออ ดูซะก่อน ก่อน ข้าวโพด อ๋อดีเจอรถบดแรงนะ รถบดแรงดีนะครับรถบดแรงก็ โอ้ หินกันหินครับ เอา มีบดดีๆ มีเข้าไปแล้วอัดเข้าไปครับ รอดูรถบดนะ <laughs> ตามใจเบิ้งเมื่อกี้แห้งดีของเขาครับ ไอเรามันไม่ขนาดนั้นนะครับเราไม่ใช่บริษัทใหญ่ขนาดนั้นที่ จะมีรถใหม่ๆครับมีทุกอย่างแต่ว่าห้างๆครับ <laughs> ไม่ห่างหรอกก็ประมาณนี้แหละนะครับถ้าแถวบ้านก็ดีกว่าเพื่อนแล้วแถวๆนี้นะครับสำหรับแคทก็ได้เนาะแต่ว่าเราก็ไม่สู้ เอ่อ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ที่เขาแกะกล่องมาเนาะราคาหลายล้านนะครับของเรามันแค่ รถมือสองนะครับ รถมือสองก็ประมูลมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละ มาดูตัดเกรดครับเอาว่ากันไป ไม่มีไม่เห็นมีระดับเขาไม่ได้ยิงไว้ไหม มาแล้ว สั่นมาแล้ว โอ้สั่นดีซะเหลือเกิน อันนี้คือสั่นหยาบแล้วเนี่ย แตกหมด แตกกระจุยครับ แหมไม่ธรรมดาเว้ย ดูรอยเหยียบ เดี๋ยวเจอกันครับ หาเงินก่อน เบื้องต้นก็จะน่าจะเอารถบดใหม่รถน้ำดีๆสักคัน <laughs> อยากได้อยากมีครับ ไอ้คนเรามันไม่ผิดหรอกที่อยากได้อยากมี ก็แค่อยากครับ มันคือความฝันของคนคนหนึ่งอ่ะ ที่จะมีชุดเกตบดอัดให้มันครบชุดอ่ะ กี่ตันไม่รู้ <laughs> น่าจะสิบสามตันเลยคันนี้ โอ้สั่นแรงดีครับ เป็นหนึ่งคันที่ อยากได้ครับ เดี๋ยวก็เจอกันปลายปลายปีครับ อยากได้ใหม่ๆแบบนี้สักคันหนึ่ง ส่วนกันซะหน่อย <laughs> ดูการสั่นกัน สั่นดี เบาะนี่ต้อง รับดีๆนะ นุ่มต้องมีสปริงรับการสั่นสะเทือน ไม่งั้นเนี่ย ใส่ลงหำครับ ถือว่าสุดจัดครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ เอส หนึ่งหนึ่งสาม พี ดี ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ เจอกันคลิปต่อไปโชคดีมีชัยอำลาพระจากครับ สวัสดีครับ